อยู่กับฟาร์มวัวนะครับมันเป็นงานที่ไม่หนักนะแต่ก็ไม่สบายมันเหมือนต้องเอาใจทำไปด้วยผมว่าคนอยู่ DG เนี่ยผมว่าต้องรัก DG ด้วยต้องรัก DG เท่านั้นถ้าไม่มีความรักผมว่าอยู่ได้ไม่ได้ บุคคลเหล่านี้ครับผมก็รับมาตั้งแต่อยู่ที่ฟาร์มนู้นแล้วเขาอยากทำงานเราก็รับเขามันเหมือนต้องเอาใจทำไปด้วยครับงานพวกนี้ครับถ้าคุณไปคิดแบบทำส่งๆไปมันไม่มีความหมายครับ
ทีม DG อะค่ะ คือเราอยู่กันอย่างครอบครัว อยู่กันอย่างพี่น้อง คือมีหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีการ support กัน มีการช่วยเหลือกัน
พี่เองมีความจริงใจ คิดอยากจะทำให้วงการวัวมันเทียบเท่ากับต่างประเทศ มีระบบสากลมีอะไรต่างๆ พี่มองว่าสิ่งที่วงการวัวประกวดทำกันอยู่เนี่ยมันดีมันมีรูปแบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันเสริมได้อะพี่ก็อยากจะเสริม
ตอนเนี้ยเราคิดว่ามันยิ่งใหญ่แล้วอะผมว่าอนาคตอะมันยิ่งกว่านี้อีกแน่นอนครับต่อไปถ้าเกิดเราไม่พัฒนาเดี๋ยวคนอื่นเขาก็พัฒนาแซงเรา